สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง VNP Market คลิปนี้ผมก็ยืนอยู่บริเวณสวนเบญจสิริ ริมถนนสุขุมวิท ด้านหน้าของผมก็เป็น เอ็มสเฟียร์ ซึ่งกำลังมีการก่อสร้างอยู่นะครับ เอ็มสเฟียร์ ก็เป็นโครงการพัฒนาพื้นที่พาณิชยกรรมแบบผสม ซึ่งอยู่ในโครงการ ดิ เอ็มดิสทริค ก็จะมีศูนย์การค้าหลักจำนวน 3 โครงการ ได้แก่ เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ ซึ่งเปิดให้บริการไปแล้ว และล่าสุดนะครับกำลังมีการก่อสร้างอยู่ นั่นก็คือ เอ็มสเฟียร์ บริหารงานโดยกลุ่มเดอะมอลล์ คลิปนี้ผมก็จะพาเดินดูงานก่อสร้าง เอ็มสเฟียร์ ซึ่งตั้งอยู่บนถนนสุขุมวิทระหว่างซอยสุขุมวิท 22 กับซอยสุขุมวิท 24 ติดโรงแรมฮอลิเดย์อินกรุงเทพ ซึ่งเป็นพื้นที่เดิมของสวนสนุกไดโนเสาร์แพลเน็ต ติดกับสวนเบญจสิริ มีพื้นที่รวมทั้งสิ้น 200,000 ตารางเมตร งบประมาณการลงทุนก้อนแรกนะครับ 10,000 ล้านบาท แต่ว่าทางเดอะมอลล์ต้องการให้ เอ็มสเฟียร์ มีความสมบูรณ์มากที่สุด จึงได้เพิ่มงบการลงทุนเข้าไปอีก 5,000 ล้านบาท จึงกลายเป็นการลงทุนทั้งหมด 15,000 ล้านบาท เป้าหมายหลักก็จะเน้นกลุ่มลูกค้าคนรุ่นใหม่ที่มีกำลังซื้อสูง และหวังดึงดูดงานอีเวนต์ในระดับโลกให้เข้ามาจัดในประเทศไทย ด้วยทำเลที่ตั้งอยู่กลางใจเมือง มีรถไฟฟ้า bts สายสีเขียว สถานีพร้อมพงษ์พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวก มีร้านอาหาร ศูนย์การค้า แล้วก็ที่พัก ทางเดอะมอลล์ก็ได้ร่วมมือกับ UOB LIVE เดิมก็ชื่อ M Life เนื่องจากได้มีธนาคาร UOB นะครับเข้ามาเป็นพันธมิตรกับ M Life ก็จึงเปลี่ยนชื่อนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับงานจัดงานหลายรูปแบบอย่างเช่นงานบันเทิงแฟชั่นกีฬา หรือว่างานประชุม โดยสามารถจุผู้ชมนะครับได้มากถึง 6,000 ที่นั่ง ทาง UOB LIVE นะครับ กำหนดเปิดตัวในปี 2567 แต่ขณะนี้นะครับได้มีการเร่งนะครับให้เสร็จเร็วขึ้นเพื่อจะให้ทันกับการเปิดตัวของ The Emsphere ก็คือในช่วงประมาณเดือนธันวาคม 2566 ปลายปีนี้ แล้วก็ยังมีบริษัท AEG ผู้รับงานบันเทิงแล้วก็กีฬาระดับโลกเข้ามาผนึกกำลังร่วมด้วย ภายในโครงการ เอ็มสเฟียร์ ก็ประกอบไปด้วยอาคารค้าปลีกจำนวน 2 อาคารเชื่อมต่อถึงกัน ก็จะมีร้านสินค้าแฟชั่น ร้านสินค้าดิจิทัล ห้องแสดงรถยนต์ ร้านอาหารและก็สถานบันเทิง โดยผู้เช่าหลักก็อย่างเช่น Apple Store สาขาที่ 3 ในประเทศไทย โชว์รูมเทสลาสาขาเรือธงของประเทศไทย อิเกียรูปแบบ City Store แห่งแรกในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ UOB LIVE โรงมหรสพและโถงกิจกรรมอเนกประสงค์ความจุ 6,000 ที่นั่ง ซึ่งร่วมมือกับ AEG Group เราสามารถเดินถึงกันได้ด้วย skywalk สามารถที่จะเดินไปยัง เอ็มโพเรียม เอ็มควอเทียร์ แล้วก็เอ็มสเฟียร์ รวมถึงรถไฟฟ้า bts สถานีพร้อมพงษ์ ขณะนี้นะครับทาง skywalk ก็กำลังต่อเชื่อมถึงกันทั้งหมดแล้ว งานก่อสร้างเอ็มสเฟียร์ ช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงการตกแต่งภายในอาคาร ติดตั้งระบบไฟฟ้าและมีการติดตั้งบันไดเลื่อนลิฟต์โดยสาร แล้วก็มีการปลูกต้นไม้จัดสวน โดยรอบอาคาร แล้วก็สิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อให้ทันเปิดเฟสแรกในช่วงเดือนธันวาคมปี 2566 นี้ สำหรับการเดินทางนะครับก็สะดวกด้วยรถไฟฟ้า bts สายสุขุมวิทสถานีพร้อมพงษ์ รถโดยสารประจำทางนะครับอย่างเช่นสาย 2 สาย 25 แล้วก็รถสาธารณะทั่วไปนะครับก็มีผ่านหน้าเอ็มสเฟียร์ ก็เป็นการก่อสร้างล่าสุดเลยของเอ็มสเฟียร์ เฟสแรกนะครับจะเปิดปลายปี 2566 นี้แล้ว ก็จะเริ่มด้วยศูนย์การค้า ตอนนี้ก็มีการเร่งงานตกแต่งนะครับในด้านภายในแล้วก็ด้านหน้าอาคาร รวมถึงเร่งติดตั้ง skywalk ซึ่งตอนนี้ก็เหลืออีกช่วงเดียวนะครับก็จะเสร็จแล้ว ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ VNP Market ได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ